สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับประวัติของ เอลมา เอลมา ใช่มันคือเอลมา เอลมา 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 โอเคดูประวัติกันเลย เอลมามีอายุใช่อย่างที่กล่าวไป แทบจะเป็น infinity แต่ไม่ถึงหรอก แทบจะเป็น INF แล้ว ทั้งเป็น The Over Beyond Time ยังไม่ถึง Over Timer ก็คือโคตรเยอะ อันนี้ Over Beyond Time ก็คือเหนือกว่าเวลา ความสามารถ อันนี้เกิดมาตั้งแต่ยุคไหน เกิดมาตั้งแต่ ยุคที่เกิดก่อนความว่างเปล่ามั้ง ยุคก๊อบเล็ตมั้ง ใน Adventure Time Adventure Time ความสามารถ อันนี้ยังไม่เปิดเผยเลย ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกเราเล่นที่เห็นมานะ อันนี้ spoil ในเนื้อเรื่องเลยนะ ปิ๊บ เหมือนมา spoil ในเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องอะจริงๆอันนี้ให้ดูของแท้นะ อันนี้เรา spoil ตรงนี้ไปเลยใช่ไหม ก็คืออันนั้น ให้ตัวเป็นสีดำใช่ไหม ความสามารถ ตัวทีเมื่อกี้ความสามารถอันแรกเลยก็คือที่เราเห็นใน ตอนนี้อย่างนี้ นี่แหละคือความสามารถของมัน ความสามารถก็คือการเห็นถึงอนาคต อีก 200,000 ปีข้างหน้า ซึ่งอาจจะสู้พระเอกได้ก็มา พระเอกเป็นโปรเกี่ยวกับด้านเวลาแล้ว บิดเบือนได้ เนี่ยการมองอนาคต200,000 ปีแล้วว่าจะบิดเบือนอะไร มันไม่โดนเลยมันหลบแบบดิจิตอลอ่ะ และถ้าต่อไปที่เห็นก็คือ ถ้าปล่อยพลังคลื่นเต่า ถ้าที่แบบอันตรายมากถ้าโดนปล่อยที่ทำลายความว่างเปล่าได้ แต่มันไม่มีแรงกระแทกไง มันก็ทะลุเฉียดฟ้าไปนู่น แล้วไม่โดนดาวไหนเลย ดาวในเมืองเทพมันไม่มีแล้ว ซึ่งมันไม่ฉลาดมันไม่ทำลายดาวทิ้ง ตัวพลังของมันทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้ว ความสามารถที่3ขอเลื่อนไปดูนะ ความสามารถที่3เลยก็คือ การปล่อยรังสีรอบๆตัวและการวูล่า คือการต่อยหมัดรัวๆนั่นแหละ และอีกอย่างความสามารถก็คือ การปล่อยคลื่นพลังออกไปรัวๆ นับจำนวนได้ก็มีขีดจำกัดอยู่สัก มันจะโอเวอร์ไปนะ สักศูนย์แค่20ตัวพอ นั่นแหละ20ล้าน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  มั้งถ้านับถูกอะ สิ่งเงียบแล้ว <coughs> โอเค เนี่ยมันสามารถฟื้นฟูได้ถ้าคนเห็นอยู่ อันนี้สปอยฉากหน้า ความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่เห็นแล้วก็คือ พระเอกมันหันไปดูก่อนอะอย่างเงี้ย ฟึบ แล้วมันก็หลบทัน นี่คือคลื่นพลังอันใหญ่ หรือ The Mega of Hypernova ก็คือไฮเปอร์โนวาแหละ มันถ้ามันโมโหมากเกินไปสามารถระเบิดตัวเองให้กลายเป็นบิ๊กแบงได้ แต่คลื่นพลังเบาๆของมันก็แค่ซูเปอร์โนวาและ Easter egg ที่เราจะเห็นก็คือฉากข้างนอกมาแล้วครับ คุณเห็นคำนี้ไม่ต้องคุณไม่เห็นคนตาบอดมันครับเติมตัวหนอนไปใช่ไหมครับ จบแค่นี้แหละ